ครับผมดร.ทาโร่นะครับวันนี้วันที่30ตุลานะครับก็มาอัดคลิปของเดือนพฤศจิกายนนะครับซึ่งดูดวงไพ่ยิปซีเหมือนเดิมสำหรับคนที่เกิดทั้ง7วันนะครับต้องขออภัยที่ผ่านมายังทุลักทุเลในเรื่องของการอัดคลิปนะครับก็ยอดวิวลดลงก็ไม่ซีเรียสมากแต่ก็อยากให้ยอดวิวเยอะอะไรเงี้ยนะครับก็วันนี้ค่อนข้างวุ่นวายค่อนข้างเหนื่อยจุกจิกน่าดูครับแต่ไม่เป็นไรครับวันนี้ก็เตรียม ดูดวงมาเรียบร้อยเปิดไพ่ก่อนเปิดไพ่สวดมนต์อธิษฐานนะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่าครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับกับการดูดวงทั้ง7วันนะครับ คนที่เกิดวันจันทร์นะครับ มีไพ่ นี่ก่อน The Empress The Queen of Wands แล้วก็มี Wheel เข้ามานะครับ ในเดือนพฤศจิกายน 259 คนที่เกิดวันจันทร์นั้นนะครับในเรื่องของการงานเรียกว่าจะเป็นไปอย่างล่าช้านะครับแต่มีผู้ใหญ่ให้การ สนับสนุนด้วยดีนั่นเองนะครับผมหรือมีผู้หญิงผู้ใหญ่แม่เจ้านายที่เป็นผู้หญิงผู้หญิงท้วมอะไรอย่างเงี้ยครับให้การสนับสนุนดีจะต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับสำหรับผู้ที่ค้าขายจะค้าขายได้ฝืดเคืองไปหน่อยในช่วงนี้นะครับทั้งนี้เนี่ย อะไรก็ยังแบบว่าเป็นไปอย่างล่าช้าต้องใช้การรอคอยเข้ามานะครับต้องรู้จักรอจากอะไรนะครับในแง่คุณจะรู้สึกสบายจนเป็นคนขี้เกียจไปเลยก็ได้จะแบบทำให้ เรียกว่านั่งหยุดอยู่กับที่มากนักทำให้อาจจะอ้วนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยได้เช่นกันนะครับก็ต้องระวังน้ำหนักขึ้นนะครับในเรื่องของการงานบางทีอาจจะแบบ งานสบายมากขึ้นติดนั่งติดที่มากขึ้นก็น้ำหนักเพิ่มขึ้นตามไปด้วยครับหลักๆก็จะมีผู้หญิงผู้ใหญ่แม่อย่างเงี้ยครับให้การสนับสนุนนะครับผมเรื่องของ การเงินเรียกว่าคุณน่ะสามารถจับจ่ายใช้สอยด้วยเรียกว่ารู้จักแบ่งการจับจ่ายใช้สอยแก้ปัญหาได้ค่อนข้างโอเคครับไม่มีผู้ใหญ่เนี่ยให้การช่วยเหลือหรือผู้ใหญ่ให้คำแนะนำเรื่องของการเงินเข้ามานะครับ คุณจะถามว่าจะมีโชคมีลาภไหมก็ไม่เด่นเท่าไหร่นักนะครับเรื่องของการเงินแต่ว่าจะมีผู้ใหญ่เนี่ยให้การช่วยเหลือคอยให้คำแนะนำคอยจู้จี้จุกจิกจ้ำจี้จ้ำไชได้เช่นกันนะครับโดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงเข้ามานะครับในอีกแง่ก็คือคุณน่ะจะเรียกว่า มีความสามารถในการจัดการนู่นนี่นั่นเรื่องของการเงินเข้ามาทำให้คุณนั้นสามารถแก้ไขปัญหาการเงินได้ด้วยดีนั่นเองนะครับรู้จักหลบหลีกปีกทางนะครับงานไหนไม่ work งานไหนไม่โอเคคุณก็จะวิ่งรอกในการหางานได้นั่นเองนะครับเรื่องของการเงินบอกว่า โชคไม่มีต้องมาจากตัวเองนะครับผม ต่อไปเรื่องของความรักนะครับความรักมีไพ่วิวเข้ามาการกลับมาพบกันอีกครั้งกับคนเก่าหน้าเก่าแฟนเก่าหรือคนที่เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนก็อาจจะได้เจอกันอย่างเงี้ยนะครับหรือ ความรักจะวนเวียนวนเวียนอยู่อย่างนี้แหละประมาณนั้นนะครับก็เรียกว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับจะมีการคุยกันพูดคุยกันขึ้นลงได้เช่นกันนะครับในแง่ผมมองว่ามันมีไพ่อย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกถึงว่าในช่วงนี้คนที่เกิดวันจันทร์นะครับ อาจจะได้เจอคนที่เป็นแบบว่าผู้ใหญ่ในแวดวงชีวิตเรามาก่อน คนอวบคนหนึ่งคนผิวคล้ำคนหนึ่งก็ได้นะครับสองคนเนี่ยจะเข้ามีบทบาทในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ทั้งคนอวบทั้งคนที่ ผิวคล้ำหรือคนที่ค่อนข้าง active นะครับในเรื่องของการงานนะครับผม หลักๆเดือนนี้นะครับทำบุญกับแม่นะครับทำบุญกับการสร้างกุฏิวัดจะช่วยเสริมดวงชะตาได้นะครับ ในเรื่องของเลขนำโชคนะครับ เลข 10 กับเลข 3 จะเป็นเลขนำโชคที่ดีนั่นเองนะครับผมอย่างไรก็เอาใจช่วยคนที่เกิดวันจันทร์นะครับ ก็ไม่มีอะไรวันจันทร์ถือว่าดวงโอเคนะครับ มาดูวันอังคารดีกว่าครับ วันอังคาร นะครับโอเค มี ไพ่ แป๊บนึงนะครับ ครับ ก็ตะกี้หยุดวิดีโอแป๊บนึงครับเพิ่นกำลัง ไอ้นี่อยู่กำลังงงแล้วอยู่มีสัตว์เลี้ยงเข้ามาครับเป็นว่าต่อกันดีกว่าครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ การงานคนที่เกิดวันอังคารนะครับมีQueen of Swords แล้วก็มี The Stars ก็มี The Emperor เข้ามาในที่นี้บอกว่าการงานคนที่เกิดวันอังคารนะครับ เรียกว่าดูจากไพ่นะครับ จะมีลักษณะผู้หญิงกำลังวิญญาณออกจากปากนั่นเองก็คือว่าจะมีปัญหาเข้ามานั่นเองนะครับ หรือมีเรื่องทำให้ช็อกอะไรอย่างเงี้ยครับวิญญาณออกจากร่างไปเลยก็ได้เช่นกันนะครับ ก็จะมีเรื่องแบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยแบบ แย่อะไรเงี้ยครับ ประมาณนั้นอีกแง่นึงคือเรื่องสุขภาพอาจจะเป็นเรื่องของความดันก็ได้นะครับ แต่ลักษณะการงานในที่นี้เนี่ยบอกว่าจะมีปัญหานะครับ มีปัญหาเข้ามานั่นเองนะครับ แล้วก็จะเรียกว่า จะต้องรู้จักแก้ปัญหานะครับ ประมาณนี้เข้ามา เรียกว่าคือยังพึ่งพาใครไม่ได้นั่นเองนะครับ ผมต้องรู้จักแก้ปัญหาในช่วงนี้การงานต้องอย่าใจร้อนอย่าวู่วามนะครับ ให้ใจเย็นๆไว้นะครับ เพราะจะมีปัญหาเข้ามาให้คุณหลังชนฝาหน้าดูแต่คุณก็สามารถจะ แก้ปัญหานั้นได้นะครับเพียงแต่ว่ามันรู้สึกกระอักกระอ่วนหัวใจหน่อยนั่นเองนะครับ เรื่องของการเงินนะครับไพ่ The Star เข้ามาการเงินบอกว่าการเงินในที่นี้เนี่ย คุณจะมีเกณฑ์ที่จะเรียกว่าพอมีเงินจับจ่ายใช้สอยนะครับอาจจะหมดเงินกับการท่องเที่ยวตามต่างจังหวัดได้เช่นกันนะครับ ในอีกแง่คือค่อนข้างชีวิตสบายๆนี่นะครับ ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ มีความเรื่องของโชคลาภก็มีหวังบ้างนะครับ เรื่องของความรักก็จะเรียกว่าถ้าโสดก็จะได้พบเจอผู้ใหญ่นะครับสำหรับผู้หญิงนะครับ ถ้าเป็นผู้ชายก็เรียกว่าถ้าโสดอยู่เนี่ยก็จะมีความสามารถในการจะจีบใครก็แล้วแต่คุณค่อนข้างจะมีโอกาสที่จะจีบติด เรียกว่า ตอนนี้แบบว่าเดือนนี้เนี่ยเป็นลักษณะที่ว่าผู้ชายเนี่ยเรียกว่า มีเขาเรียกว่ามี เหมือนกับมีมันเหมือนกับยังไงอะมีทักษะในการจีบดีมากเลยในเดือนนี้ครับดวงกำลังขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ ค่อนข้างเป็นป๋าเลยก็ได้เช่นกันนะครับเรียกว่าคุณจะมีรู้จักแบบว่ารู้จัก เล่ห์รู้จักอะไรในการจีบนะครับ ส่วนในเรื่องของคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยครับเรียกว่าก็ความรักค่อนข้างมั่นคงดีนะครับ ในแง่ต้องเรียกว่ายอมฟังฝ่ายผู้ชายเป็นหลักนะครับผม ก็เลขนำโชคนะครับ มีเลข 17 กับเลข 4 นะครับผม โชคลาภก็มีโอกาสมีเข้ามาบ้าง เดือนนี้นะครับ คนที่เกิดวันอังคารทำบุญกับพ่อนะครับ แล้วก็ทำบุญด้วยการกรวดน้ำนั่นเองนะครับ จะช่วยเสริมดวงชะตาได้นะครับผม เพราะจากรูปอะครับก็ดูจากรูปได้ครับเป็นรูป The Star เข้ามาก็เลยผมเลยมองว่าเป็นลักษณะคนกำลังเทน้ำอยู่ก็ถือว่าคนกรวดน้ำทำบุญกรวดน้ำอุทิศบุญให้ทำบุญเกี่ยวกับน้ำก็ได้เช่นกันนะครับ คนที่เกิดวันพุธนะครับมี Four of Coins เข้ามามีKing of Coins แล้วก็มี Six Wands เข้ามานะครับในที่นี้เนี่ยถามว่าผมมองในภาพรวมว่าเดือนนี้เนี่ยคนที่เกิดวันพุธนั้น เรียกว่าดวงไม่เรียกว่า ไพ่เนี่ยดวงจะไม่แบบมีอิทธิพลมากนักหรือว่าดวงจะไม่มีอะไรที่แบบ มีเหตุการณ์อะไรกระทบมากนักนั่นเองนะครับไม่เหมือนคนที่เกิด วันจันทร์กับวันอังคารนะครับเพราะไพ่มีแต่ไพ่ minor ทั้งนั้นเลยครับก็ในเรื่องของการงานนะครับบอกว่าการงานเนี่ย เรียกว่าช่วงนี้คุณจะไม่เหมาะกับการลงทุนอะไรใหม่ๆนั่นเองนะครับเรียกว่ายังต้องอยู่นิ่งประคองไปก่อนถ้าคิดจะเปลี่ยนงานอะไรก็อย่าพึ่งนะครับประคองไปก่อนจะลงทุนอะไรก็ประคองไปก่อนนะครับช่วงนี้การงานค่อนข้างนิ่งครับไม่มีภาวะที่เรียกว่าเปลี่ยนแปลงหรือเคลื่อนไหวหรือเติบโตอะไรมากนักอยู่นิ่งๆไปก่อนนะครับในแง่ต้องเรียกว่าจะต้องระมัดระวังมีความรอบคอบนะครับช่วงนี้คุณจะมีความตระหนี่ความรอบคอบความไม่กล้าเสี่ยงนั่นเองนะครับถามว่า เสี่ยงดีไหมผมว่าดูจากไพ่เนี่ยก็เรียกว่ายังไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะแต่ถามว่าคุณจะเสี่ยงเนี่ย ก็น่าจะได้นะครับแต่ว่าเดือนนี้ก็ ลองดูไปก่อนประคองไปก่อนจะดีกว่าครับจากไพ่ที่ขึ้นมาแต่ว่าถ้าอยากรู้ก็สามารถเปิดไพ่ถามเพิ่มเสียงทายเฉพาะรายบุคคลได้นะครับอันนี้ก็เรียกว่า ดวงเนี่ยเรื่องของการงานไม่เหมาะที่จะเสี่ยงการอะไรทั้งสิ้นอยู่นิ่งอยู่กับที่หรืออาจจะแบบต้องแบบ ดูสภาพดูฟอร์มไปก่อนนะครับสภาวะการงานเนี่ยทนทนไปก่อนนะครับคนที่คิดจะเปลี่ยนงานหรือเงี้ยทนทนไปนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงทั้งสิ้นนะครับมีหรืออาจจะเรียกว่ายังไงอะ ถ้าดูจากไพ่เหมือนกับว่าไพ่มันเป็นรูปคนแล้วประตูใหญ่ประตูเล็กก็หมายถึงว่าตัวใหญ่แต่ใจปลาซิวก็ได้เช่นกันหมายถึงว่าโหแบบ ยังไงคิดการใหญ่แต่ใจไม่ถึงก็ได้เช่นกันนะครับก็ประมาณนี้แหละเรานี้นะครับมีไพ่ King of Coins เข้ามาบอกว่าในช่วงนี้นะครับ การเงินเนี่ยเรียกว่าเด่นตรงที่ว่าจะมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะครับสำหรับผู้หญิงเนี่ยอาจจะแบบมีป๋าดันก็ได้ไงนะครับผมประมาณนี้เข้ามาได้จะแบบมีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือมีลูกค้าที่เป็นผู้ใหญ่ อะไรอย่างเงี้ยเข้ามาสนับสนุนนะครับเรียกว่าการเงินเนี่ยเรียกว่ามีผู้ใหญ่ให้การแนะให้คำแนะนำหรือการสนับสนุนถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยบอกว่าคุณเนี่ยในช่วงนี้การเงินเนี่ยคุณจะเรียกว่าทำอะไรเนี่ยมันจะกอบโกยผลประโยชน์เข้าไว้ก่อนนะครับจะไม่ค่อย ตามอารมณ์มากนักในอีกแง่เนี่ยเรียกว่าต้องระวังอาการมือเติบของตัวเองด้วยเช่นกันนะครับบางทีอาจจะมือเติบแต่หลังๆก็จะมีผู้ใหญ่นะครับให้การสนับสนุนเรื่องของการเงินเข้ามานั่นเองนะครับเรียกว่าจะมีโอกาสได้จับเงินนั่นเองนะครับในเรื่องของความรักเรียกว่าถ้ายังโสดอยู่ก็จะเรียกว่ามีโอกาสได้จีบหรือจะค่อยเป็นค่อยไปและมีโอกาสสำเร็จในเรื่องของความรักนะครับถ้ามีแฟนอยู่แล้วจะมีเกณฑ์ได้ท่องเที่ยวกัน ได้เดินทางมาด้วยกันหรืออาจจะคบไปมาหาสู่แบบเพื่อนกันนะครับถ้าโสดก็อย่างที่บอกครับจะมีโอกาสจีบสำเร็จหรืออาจจะแบบคบกันแบบเพื่อนได้เช่นกันนะครับผม ต่อไปคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับ พฤหัสมี Nine of Swords เข้ามามี Six of Coins เข้ามาแล้วก็มี Seven of Wands Seven of Chalice เข้ามานะครับโอเค ครับ ก็ไม่ใช่ไพ่ Major Arcana นะครับเป็นไพ่ Minor นะครับก็บอกว่าในช่วงนี้นะครับ คนที่เกิดวันพฤหัสนั่นเองนะครับก็คือในเดือนพฤศจิกายนเรื่องของการเงินค่อนข้างเครียดนะครับมี9ดาบเข้ามานะครับเครียด นะครับก็ปล่อยวางนะครับ แล้วก็เอ๊ะผมลืมบอกเลขนำโชคใช่ไหมคนที่เกิดวันพุธนะครับโอ้ยโทษทีครับเลขวันที่นำโชคคือเลข4กับเลข6นะครับทำบุญ ก็ไพ่ไม่เด่นมากนะก็คิดว่า เดี๋ยวก่อนนะครับโทษทีครับตะกี้ผมก็ลืมไปเลข4ก็ทำก็จริงๆเนี่ยดูจาก ตรงนี้ไม่เด่นนะครับไพ่มันก็ไม่ขึ้นเป็นว่าทำสวดมนต์ทำบุญปกติละกันอันนี้ก็คืออันจริงๆมันก็ไม่ขึ้นก็เลยไม่รู้ว่าจะยังไงนะครับ ก็เอามาต่อดีกว่าแต่เลข4กับเลข6เลขนำโชคนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะครับคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับการงานไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นักมีเรื่องให้เครียดให้คิดมากนะครับ ให้คุณคิดในแง่คุณจะมีโปรเจกต์มากมายมหาศาลแต่คุณไม่ลงมือทำเป็นการคิดย้ำอยู่กับที่นะครับคนที่ เรียกว่า คนที่แบบว่ายังตกงานอยู่ก็ยังตกต่อนะครับคนที่มีงานก็มีปัญหาวุ่นวายกับเรื่องงานคิดมากนอนไม่หลับต้องระวังเรื่องไมเกรนนะครับโรคปวดหัวต้องระวังอย่าไปคิดเยอะนะครับ ในเรื่องของการเงินเรียกว่าการเงินค่อนข้างหมุนเงินนะครับจะมีโอกาสได้คนมายืมแล้วมีการกู้เงินด้วยเช่นกัน ถ้าทำเรื่องเงินกู้ทำเรื่องเอกสารก็สามารถผ่านไปได้ด้วยดีนั่นเองนะครับไม่ว่าการเงินคุณเนี่ยเรียกว่าพอหมุนได้ถูไถไปได้หรืออาจจะมีการได้รับความช่วยเหลือสำหรับคนที่ลำบากแต่ถ้าคนที่มีตังค์อยู่แล้วอาจจะมีการคนที่มาขอความช่วยเหลือนั่นเองนะครับถ้าคิดจะไปกู้เงินหรืออะไรเงี้ยก็โอเคได้นะครับมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จหวังโชคลาภก็ค่อนข้าง 50-50 นั่นเองนะครับเรื่องความรักค่อนข้างจับปลา2มือนะครับจากไพ่2ใบนี้นะครับ6เหรียญกับ7ถ้วยเข้ามาก็คือมีโอกาสจับปลา2มือจับปลาหลายมือลังเลตัดสินใจไม่ถูกถ้ายังโสด นะครับก็เรียกว่าพร้อมที่จะเปลี่ยน ยังมีคนคุยอยู่คือพร้อมจะเปลี่ยนได้ทุกเมื่อถ้าเจอคนที่ดีกว่าหรือฐานะดีกว่านั่นนะครับถ้ามีแฟนอยู่แล้วก็จะมีการคุยหลายคนเข้ามามีคนเข้ามาอีกให้เลือกมากมายนะครับหลักๆก็คือนั่นแหละความรักคุณในเดือนนี้จะมีโอกาสที่จะแบบเจอหลายคนน่าดูนะครับแล้วก็อีกแง่นึงคือต้องบอกว่า มีทั้งดีและไม่ดีเข้ามานะครับความรักช่วงนี้ค่อนข้างหลากหลายแต่ไม่ใช่ว่าจะดีตลอดไปนะครับ ทำบุญนะครับเดือนนี้คนที่เกิดพฤหัสนะครับวันพฤหัสคนที่เกิดวันพฤหัสเดือนพฤศจิกายน2559เนี่ยทำบุญด้วยการ ไปบริจาคทานนะครับผมแล้วก็เลขนำโชคคือเลข6กับเลข7นะครับผม นะครับแต่อย่าติดกันนะครับเลข6กับเลข7มันบวกกันได้13ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ต่อไปนะครับวันศุกร์นะครับ วันศุกร์มี Three of Chalice เข้ามามี The Towers เข้ามานะครับ The Tower แล้วก็มี Three Wands เข้ามานะครับ การงานนะครับคนที่เกิดวันศุกร์การงานช่วงนี้เด่นงานรื่นเริงงานสังสรรค์งานเลี้ยงนะครับ งานด้านบริการก็ได้นะครับเดี๋ยวจะมีการมี happy ในเรื่องของเพื่อนร่วมงานได้เช่นกันนะครับ หลักการงานค่อนข้างโอเค มีโอกาสได้เฉลิมฉลองได้บรรยากาศทำงานค่อนข้างดีนะครับ ประมาณนี้ละกัน ส่วนสำเร็จไหมหรืออะไรไหมก็มีโอกาสแต่ว่าไม่เด่นเท่าไหร่นักนะครับ จะมีโอกาสในเรื่องของการเฉลิมฉลองกันเรื่องเฉลิมฉลองมันก็จะเป็นเรื่อง happy ใช่ไหมครับแต่บางคนอาจจะเฉลิมฉลองเฉยก็ได้ มีการเกี่ยวข้องกับการเฉลิมฉลองเรื่องบรรยากาศที่ทำงานค่อนข้างดีนะครับ ในเดือนนี้นะครับ การงานโอเค บรรยากาศไปได้ด้วยดีนะครับ เรื่องของการเงินเรียกว่ายังแย่อยู่นั่นเองนะครับ มีโอกาสเสียเงินโดยที่ไม่ตั้งใจถังแตกเงินช็อตอะไรได้เช่นกันของรักของหวงพังต้องมาเสียเงินโดยไม่ได้คาดคิดมาก่อนก็ต้องระวังนะครับ วันศุกร์พยายาม save เงินไว้ก่อนนะครับ ก็เรียกว่าการเงินเนี่ยช็อตน่าดูนะครับ ของหายของพังของแตกของอะไรก็แล้วแต่นั่นแหละครับ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นักนะครับแต่การเสียเงินที่ไม่ตั้งใจหรือฉุกละหุกกระทันหันเข้ามามีเรื่องใช้เงินเร่งด่วนต้องระวังนะครับ หวังโชคลาภนี่ยากครับ ก็มีโอกาสแต่แบบไม่ได้คาดคิดอะไรอย่างเงี้ยครับผม ส่วนเรื่องของความรักก็จะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ สมมติที่คุยกันอยู่ก็จะได้เลื่อนขั้นนะครับ คนที่อยู่ไกลกันก็จะมีการติดต่อกันเข้ามานะครับ ส่วนคนที่มีแฟนอยู่แล้วก็ความสัมพันธ์ก็จะดีขึ้นหรือมีการพูดคุยกันมากขึ้นนั่นเองนะครับ ผมเรียกว่าก็มีโอกาสที่จะได้พูดคุยกันมากขึ้น อาจจะมีการเกณฑ์การอยู่ห่างกัน แต่กับยังได้คุยกันยังได้ติดต่อกันอยู่อย่างนั้นนะครับเดือนนี้นะครับทำบุญด้วยการบริจาคทานให้กับผู้ประสบอุทกภัยโทษทีครับประสบอุทกภัยแล้วก็ไปทำบุญช่วยเหลือคนที่เขาแบบน้ำท่วมหรืออะไรอย่างเงี้ยที่ประสบอุทกภัยอะครับ จะช่วยเสริมดวงได้ตอนนี้นะครับเลขนำโชคคือเลข3กับเลข3อย่างเดียวครับโทษครับเลข3อย่างเดียวครับ เลขนำโชคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ต่อไปนะครับ คนที่เกิดวันเสาร์นะครับ มี4 Chalice 4 Chalice แล้วก็ The Moon แล้วก็มี 8 Chalice เข้ามานะครับ โอ้ค่อนข้างเห็นแล้วแบบ ใจหายแทนอะไรเงี้ยครับเพราะไม่มีถ้าแบบคนที่แบบว่ากำลัง in love อย่างเงี้ยครับมีไพ่อย่างเงี้ยเข้ามาก็ค่อนข้างแย่นะครับ4ถ้วยในที่นี้การงานเรียกว่าการงานบอกว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นักนะครับเรียกว่าการงานเนี่ยถ้าตกงานอยู่ก็จะได้งานแต่ไม่ตามที่เราพอใจ การงานเรียกว่าไม่เป็นไปดั่งใจนั่นเองนะครับ สิ่งที่เราหวังก็อาจจะไม่ได้ตามที่หวัง แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้เลยคุณได้แต่คุณจะไม่ได้ดั่งใจค่อนข้างเบื่อ ถ้าตกงานอยู่ก็ค่อนข้างเลือกมากครับบางทีก็ไม่ได้งานอีกเหมือนกันเดือนนี้ก็นั่งกินนอนกินอยู่บ้านเฉยๆก็มีนะครับเรียกว่าการงานเดือนนี้นะครับคุณจะไม่ค่อยได้ดั่งใจค่อนข้างขี้เบื่อนะครับเรียกว่าเดือนนี้คุณจะอาจจะเลือกมากไปหน่อยนั่นเองนะครับอะไรเรายังไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่นักค้าขายก็ขายได้แต่ไม่ได้ตามเป้าอย่างเงี้ยนะครับ ค่อนข้างเบื่อนะครับจนติดขี้เกียจไปเลยนั่นเองนะครับก็อาจจะต้องลุกขึ้นมาหน่อยนะครับตรงที่เกิดวันเสาร์นะครับการเงินเรียกว่าการเงินมีปัญหาอยู่นะครับมีไพ่เดอะมูนเข้ามาอาจจะมีเรื่องชักหน้าไม่ถึงหลังมีแต่ปัญหาเข้ามานะครับมีเรื่องกังวลใจเรื่องของการเงินเข้ามาหวังโชคหวังลาภก็ยากนะครับความรักแย่ครับส่วนคนโสดก็ยังไม่มีที่ไม่มีแฟนก็อาจจะแย่นะครับเรียกว่ายังโสดต่อไปส่วนคนที่มีแฟนเราต้องระวังเรื่องปัญหานะครับการทะเลาะกันแนะนำให้อยู่ไกลๆกันไปก่อนนะครับห่างๆกันไปก่อนในช่วงเดือนนี้นะครับจะดีที่สุดนะครับก็รวมๆแล้วความรัก ก็ต้องระวังครับอีกแง่นึงคือต้องระวังเรื่องของการรู้สึก ว่าจะเป็นทุกข์เรื่องของความรักครับบางทีจะมีทุกข์ การหย่าร้างการเลิกลาการทุกข์เรื่องทุกข์ใจเรื่องของความรักเดือนนี้ต้องระวังครับคนที่เกิดวันศุกร์นะครับ วันคนขอโทษครับคนที่เกิดวันเสาร์เดือนพฤศจิกายนความรักก็ต้องระวังนะครับ เดือนนี้ทำบุญนะครับ เดินทางไปทำบุญ เข้าหาธรรมะ นะครับปฏิบัติธรรมก็ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งคือการไหว้พระจันทร์ขอพรพระจันทร์ก็เสริมดวงครับวันที่31ก็ไหว้พระจันทร์นะครับแต่ไม่ว่าคลิป คนอื่นจะดูทันไหม31นี้ก็ไหว้พระจันทร์เดี๋ยวไงนะผมจะโพสต์ลงแฟนเพจนี้วันไหว้พระจันทร์วันไหนนะครับก็นั่นแหละครับ ตามนี้ก็คือดวงยังไม่ค่อยดีคนที่เกิดวันเสาร์นะครับ ก็แย่หน่อยคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ก็ไม่ค่อยดีมากนะก็คือมีไพ่2เหรียญ6ถ้วยแล้วก็มี King of Swords เข้ามาบอกว่านะครับพูดถึงวันอาทิตย์เรื่องของการงานค่อนข้างวุ่นวายน่าดูนะครับต้องวิ่งเต้นวิ่งนู่นวิ่งนี่เหนื่อยนะครับเรียกว่าอยู่กับที่ไม่เหมาะนะครับจับงาน2อย่างก็ได้เช่นกันนะครับการงานต้องแบบคอยวิ่งลอกวิ่งอะไรวุ่นวายน่าดูนะครับเรียกว่าถ้านั่งอยู่กับที่ก็มีอาจจะมีโอกาสได้เดินทางก็ได้เช่นกันนะครับเรียกว่าการงานยังแบบ ยังอาจจะมีการจับงาน2อย่างจะวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้เข้ามานะครับอาจจะต้อง สลับไปสลับมาอย่างงานจับงานนู้นไปเอางานนี้อะไรอย่างเงี้ยเข้ามานะครับประมาณนี้จะค่อนข้างวุ่นวายนะครับแต่ว่าแย่ไหมก็ไม่แย่ครับกลางๆนะครับนั่นเองนะครับเรื่องของการเงิน จะมีวันรับเงินเก่าเงินแก่เงินเก็บอย่างนี้เข้ามามากกว่าการทำงานเกี่ยวกับเด็กก็ได้เช่นการงาน อะไรที่มันเป็นของเก่าๆครับค่อนข้างที่จะมีโอกาสที่จะได้เงินเข้ามาได้นะครับในอีกแง่หนึ่งก็คือ คุณอาจจะคิดถึงเรื่องเก่าๆวันคืนเก่าๆเฮ้ยเราเคยทำนู่นทำนี่แล้วมันได้เนาะอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาประมาณนั้นครับแต่เรียกว่าอาจจะมีโอกาสได้รับของขวัญได้เช่นกันนะครับของขวัญได้รับของขวัญดีๆทั้งใจไงนะครับเรื่องของความรักเรียกว่ายังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ ความรักจะต้องระวังที่จะมีปัญหาครับเรียกว่ามันยังแบบ ต้องระวังในเรื่องของการที่จะมีทะเลาะกันเรื่องของคนรักอาจจะแบบว่า ไม่ค่อยที่จะแบบโรแมนติกกับคุณเท่าไหร่นักนิ่งๆไปอย่างเงี้ยนะครับผมประมาณนี้นะครับ ก็ความรักยังไม่ค่อยโอเคนักนะครับเรียกว่าแบบคนรักจะไม่แสดงออกเลยครับในแง่คืออาจจะบอกว่า ถ้าอย่างโสดอาจจะได้เจอคนในเครื่องแบบหรือผู้ใหญ่หรือคนที่ขรึมเงียบอย่างเงี้ยนะครับถ้ามีแฟนอยู่แล้วนะครับเรียกว่าคนรักอาจจะบอกว่า พูดจาตรงไปตรงมาอย่างเงี้ยนะครับ ต้องระวังเรื่องของการเอาแต่ใจด้วยนะครับต้องเอาใจกันดีๆนะครับประมาณนี้เข้ามานะครับ ต้องแบบมีความอ่อนโยนหน่อยอย่าไปโผงผากับแฟนด้วยเช่นกันนะครับทำบุญด้วยการ เรียกว่าเดือนนี้นะครับ ทำบุญกับเด็กก็ได้นะครับช่วยเสริมดวงได้เลขนำโชคคือเลข6กับเลข2นั่นเองนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคนที่เกิดวันทั้ง7ในเดือนพฤศจิกายน2559นะครับก็อย่างไรก็สามารถสอบถามได้นะครับซึ่งช่วงนี้ผมไปเรียนดูเลขศาสตร์มาด้วยนะครับไม่ได้ครูพักรักจำแน่นอนฉะนั้นเนี่ย การทำงานทุกครั้งค่อนข้างมั่นใจได้ว่ามีการ เรียนมาโดยตรงนะครับ เรียนกันแบบข้อเล็กๆแล้วเรียนซ้ำเรียนตลอดอย่างเงี้ยนะครับก็พยายามมาศึกษาหาความรู้เพราะไม่อยากครูพักรักจำครูพักรักจำแต่บางทีเนี่ยเรา ไปลองผิดลองถูกกับลูกค้าเนี่ยบางทีเขาเชื่อขึ้นมาเนี่ยมันแย่ กับลูกค้านะครับก็เลยคิดว่าผมเองเนี่ยใครสนใจ สอบถามดวงสอบถามได้ครับในช่วงนี้ผมก็รับดูเลขศาสตร์ทาง Facebook ครับก็ดูฟรีครับแต่ว่า ก็ไม่สามารถที่จะเจาะลึกได้มากกว่าเท่าไพ่นะครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับเดือนนี้นะครับพบกันใหม่เดือนธันวาคมขอบคุณครับสวัสดีครับ